พูดถึงภาพรวมนะคะสถานการณ์ราคาสินค้าไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคขณะนี้นะคะมันทยอยปรับตัวเพิ่มขึ้นจริงหรือไม่คะท่านคะ
ครับก็ต้องยอมรับว่าปัจจัยต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะครับซึ่งมีผลกับการจ้างงาน แรงงานนะครับสถานการณ์ของค่าขนส่งทางเรือสถานการณ์ราคาน้ำมันในตลาดโลกนะครับแล้วก็ล่าสุดก็คือสถานการณ์ของน้ำมันในประเทศคือน้ำมันดีเซลทุกฝ่ายคงจะพอทราบนะครับว่ารัฐก็สนับสนุนได้ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็จะต้องปล่อยให้เป็นไปตามกลไกตลาดอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่มีผลต่อต้นทุนสินค้า โดยตรงเลยนะครับโดยเฉพาะในส่วนของค่าขนส่งสินค้านะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นราคาสินค้าส่วนหนึ่งนะครับก็จะราคาทรงตัวอยู่ในระดับที่อยู่ในช่วงราคาที่เป็นปกติมีขึ้นมีลงอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะมีปรับขึ้นอันนี้คงปฏิเสธไม่ได้นะครับถ้าเป็นส่วนของสินค้าอาหารสดเนี่ยนะครับก็จะมีปัจจัยเกี่ยวข้องในเรื่องของต้นทุนอาจจะเป็นต้นทุนการเลี้ยงสัตว์นะครับมีผลต่อราคาเนื้อหมูเนื้อไก่ไข่นะครับอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นต้นทุนการเพาะปลูกหรือสภาพภูมิอากาศในแต่ละช่วง
ค่ะ
ถ้าเป็นส่วนของสินค้าอุปโภคบริโภคครับก็จะได้รับผลกระทบจากกรณีวัตถุดิบที่มีราคาจะปรับตัวสูงขึ้นบ้างนะครับแต่โดยทั่วไปการปรับเปลี่ยนของราคาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนตามโปรโมชั่น จะสังเกตว่าถ้าเราไป ตามห้างค้าปลีกค้าส่งต่างๆเนี่ยสินค้าก็จะสลับเปลี่ยนโปรโมชั่นอะไรกันไปหลายกรณีครับที่คนเจอสินค้าในราคาลดราคาแล้วพอเลิกลดราคาเราก็จะรู้สึกว่าสินค้าราคาสูงขึ้นอันนั้นก็เป็นธรรมดาที่เราเจอกันอยู่นะครับ
ค่ะก็เรียกได้ว่าเกิดจากหลายปัจจัยเลยนะคะที่ส่งผลกระทบแล้วก็มีผลต่อราคาสินค้าแน่นอนค่ะก็คือปฏิเสธโลกของความเป็นจริงไม่ได้เลยตรงนี้ดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ฟังที่รับฟังอยู่ขณะนี้ก็จะพอรับทราบถึงที่มาและที่ไปของราคาสินค้าที่มันมีการปรับขึ้นปรับลงก็แน่นอนก็คือหลายปัจจัยด้วยกันค่ะในส่วนของกระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในนะคะเราจะมีมาตรการในการกำกับควบคุมดูแลราคาสินค้านี้อย่างไรบ้างคะ
ครับประการแรกเรามีการ พูดคุยหารือกับผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตผู้จำหน่ายสินค้าต่างๆอย่างต่อเนื่องนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาหลายเดือนนะครับ กระทรวงพาณิชย์โดยนโยบายของท่านรองนายกจุรินทร์นะครับก็ขอความร่วมมือให้ผู้ประกอบการตรึงราคาโดยเฉพาะสินค้าจำเป็น 18 หมวดด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอาหารกระป๋องข้าวสารถุงซอสปรุงรส น้ำมันพืชน้ำอัดลมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับซึ่งถือว่าพวกนี้เป็นของที่จำเป็นในการดำรงชีวิตอย่างไรก็ตามช่วงที่ผ่านมาอย่างที่เรียนนะครับด้วยต้นทุนที่สูงขึ้นนะครับ ก็อาจจะมีการปรับราคา บ้างนะครับสำหรับสินค้าที่ไม่ได้รับอนุญาตในการปรับราคานะครับสินค้าที่ต้องได้รับอนุญาตในการปรับราคาก็ยังคงตรึงอยู่นะครับสำหรับส่วนที่ปรับเนี่ยครับกระทรวงพาณิชย์เรามีหน้าที่โดยตรงเลยที่จะต้องมาดูว่าการตั้งราคาหรือการปรับราคาเนี่ยครับมีความสอดคล้องกับต้นทุนหรือไม่อันนี้ถือว่าเป็นการให้ความเป็นธรรมทางการค้านะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าอาศัยช่วงสถานการณ์ชุลมุนและปรับราคาโดยที่ไม่มีเหตุผลอันสมควรอย่างนี้เราก็ต้องเข้าไปกำกับดูแลและเราใช้ทั้งมาตรการทางบริหารมาตรการทางกฎหมายควบคู่กันไปครับในเรื่องของการดูแลราคานะครับส่วนหนึ่งก็คือการส่งเจ้าหน้าที่ออกไปตรวจสอบติดตามสถานการณ์นะครับในทุกๆวันครับถ้าเป็นต่างจังหวัดก็จะมีเจ้าหน้าที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดออกไปสำรวจตรวจสอบราคา
ค่ะ อืม
สินค้าจำเป็นสำหรับในกรุงเทพก็จะมีเจ้าหน้าที่กรมการค้าภายในร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมอื่นด้วยนะครับในกระทรวงพาณิชย์ออกไปสำรวจสถานการณ์ราคาสินค้าตามห้างค้าส่งค้าปลีกและตามตลาดสดด้วยนะครับร้านขายของชำด้วยก็จะมีการรายงานเข้ามาเป็นประจำถ้าพบความผิดปกติเป็นที่น่าสงสัยว่าเอ๊ะทำไมราคาสินค้าขึ้นโดยมีอะไรแปลกๆก็จะต้องรีบเข้าไปติดตามแก้ไขปัญหาเป็นรายกรณีไปครับนอกจากนี้ก็มีเรื่องของการรับเรื่องร้องเรียนทางสายด่วน 1569 เพื่อแก้ไขปัญหาให้ความเป็นธรรมกับผู้บริโภคด้วยนะครับ
ค่ะ
เราต้องการที่จะป้องกันไม่ให้มีการฉวยโอกาสปรับขึ้นราคาโดยไม่มีเหตุผลหรือว่าการกักตุนสินค้าเพื่อจะเก็งกำไรซึ่งถือว่าผิดกฎหมายและก็มีโทษค่อนข้างที่จะแรงด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ
ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการมาตรการลดค่าครองชีพซึ่งอันนี้ก็จะเป็นไปตามสถานการณ์ในแต่ละช่วงเวลานะครับอย่างตอนนี้ก็จะเป็นการจัดโครงการโมบายพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนซึ่งเป็นการจัดรถโมบายออกไปทั้งหมด 25 คันนะครับแล้วก็เปิดจุดจำหน่าย 75 จุดทั้งหมดก็รวมเป็น100 จุดนะครับในเขตกรุงเทพมหานคร 50 เขตจะดำเนินการอย่างต่อเนื่องจนถึง 31 พฤษภาคม 65 ครับ
ค่ะก็ถือว่ามีกิจกรรมต่างๆที่มาช่วยประชาชนที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้หากเราตรวจพบเนี่ยเราจะมีการลงดาบเอาผิดกับคนที่ฉวยโอกาสแล้วก็กักตุนสินค้าอย่างไรบ้างคะ
ครับสำหรับคนที่กักตุนสินค้าหรือว่าจำหน่ายสินค้าในราคาแพงเกินสมควรนะครับเราก็เข้าไปกำกับดูแลและก็มีการดำเนินคดี กับผู้ที่ขายสินค้าแพงเกินสมควรนะครับไม่ว่าจะออนไลน์ออฟไลน์ด้วยกันกับผู้ที่ขายในราคาแพงเกินสมควรถือว่าเป็นการฉวยโอกาสที่จะเอาเปรียบผู้บริโภคครับอันนี้เราก็ไม่ปล่อยเอาไว้ครับ
ค่ะตอนนี้ทางกรมการค้าภายในได้รับรายงานถึงในเรื่องของสินค้าหรืออุปกรณ์อะไรต่างๆที่มันขาดแคลนไหมคะจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเราได้มีการติดตามในเรื่องของสินค้าอาหารสดไว้อย่างไรบ้างอะคะ
ครับสินค้าขาดแคลนไม่มีนะครับอันนี้เรียนยืนยันนะครับโดยเฉพาะอาหารสดประเทศเรายิ่งไม่ขาดแคลนใหญ่นะครับมีแต่ว่าอาจจะราคาขึ้นด้วยเหตุปัจจัยของต้นทุนต่างๆเช่นต้นทุนการเลี้ยงต้นทุนอาหารสัตว์หรือราคาพลังงานที่ปรับสูงขึ้นอย่างที่ทราบนะครับมีบางเหตุที่คนถามเข้ามาในช่วงหนึ่งนะครับว่าเอ๊ะทำไมสินค้าบางอย่างหายจากเชลฟ์หรือชั้นวางไปนะครับ
ค่ะ
ผมก็เรียนว่ากรมการค้าภายในเนี่ยเราได้ติดตามแล้วก็ทันทีที่เกิดเหตุเช่นนั้นเนี่ยเราก็จะถามไปที่ห้างเลยว่าของขาดหรือเปล่าทำไมคนเขาร้องเรียนมาว่าห้างนี้สาขานี้ของลดน้อยลงไปก็ได้รับคำชี้แจงที่ชัดเจนครับว่า ในบางช่วงนะครับโดยเฉพาะช่วงก่อนเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยครับคนออกมาจับจ่ายใช้สอยกันเป็นจำนวนมากบางทีแล้วเนี่ยการเติมสินค้าวันชั้นวางอาจจะไม่ได้ทำได้โดยทันทีเสมอนะครับแต่ว่าของที่หมดจากเชลฟ์เนี่ยก็จะมีการเติมสินค้าในวันรุ่งขึ้นหรือว่าในรอบการจัดส่งต่อไปนะครับอันนี้ก็ได้รับการยืนยันจากห้างแล้วผู้ผลิตสินค้าเองก็ยังยืนยันว่าสามารถผลิตสินค้าสามารถจัดส่งสินค้าได้เป็นปกติครับช่วงเวลานี้
ค่ะท่านคะถามอีกนิดนึงในส่วนของน้ำมันปาล์มนะคะทางอินโดนีเซียเองเขาไม่ได้ส่งออกแล้วในส่วนของประเทศไทยเองเนี่ยปริมาณในการผลิตเนี่ยจะเพียงพอต่อความต้องการในประเทศไหมแนวโน้ม
ครับ ในเรื่องน้ำมันปาล์มซึ่งเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับอินโดนีเซียจริงๆก็มาเลเซียด้วยนะครับเพราะว่าถือว่าประเทศอันดับหนึ่งคืออินโดอันดับสองมาเลและไทยเนี่ยเป็นอันดับสามในการผลิตน้ำมันปาล์มนะครับสำหรับข้อจำกัดของประเทศเพื่อนบ้านอย่างที่กล่าวมาเนี่ยครับ
ค่ะ
ถ้าเรามองด้านหนึ่งนะครับก็จะถือเป็นโอกาสของผู้ผลิตหรือเกษตรกรนะครับที่จะขายสินค้าที่จะสามารถส่งออกสินค้าน้ำมันปาล์มไปอย่างต่างประเทศแล้วก็ทำรายได้เข้าประเทศเกษตรกรก็มีรายได้ที่ดีมีราคาผลผลิตที่ดีนะครับ สำหรับอีกด้านหนึ่งแน่นอนเราจะต้องมาดูในเรื่องของ ปริมาณและราคาในประเทศปริมาณจะต้องดูไม่ให้ขาดนะครับราคาก็จะต้องไม่ไปไกลเกินกว่านี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยอมรับว่าราคาก็ขึ้นมามากจริงๆนะครับประเด็นนี้ครับกรมการค้าภายในเรามีการหารือกับสมาคมโรงสกัดสมาคมโรงกลั่นนะครับแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นผู้ส่งออก
ค่ะ
ซึ่งเราจะต้องมีการติดตามดูแลกันว่าสต็อกน้ำมันปาล์มขณะนี้เราเรียกว่า CPO นะครับคือน้ำมันปาล์มดิบสต็อกตอนนี้มีเท่าไหร่ยังไงนะครับณช่วงเวลานี้เนี่ยครับสต็อกก็ยังไม่ได้มีการขาดแคลนนะครับโดยเฉพาะในช่วงของ เดือนพฤษภาก็จะเป็นช่วงที่มีผลปาล์มออกมามากขึ้นก็คาดว่าราคาและปริมาณก็น่าจะไม่เป็นปัญหาครับ
ค่ะ ค่ะก็ตรงนี้ในส่วนของประเทศไทยเองก็อาจจะได้รับอานิสงส์ไปด้วยเอาละค่ะถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วขอให้ท่านรองอธิบดีกรมการค้าภายในได้ฝากถึงคุณผู้ฟังที่รับฟังรายการอยู่ในขณะนี้โดยเฉพาะประชาชนผู้อุปโภคบริโภคให้เชื่อมั่นถึงสถานการณ์สินค้าบ้านเราจะไม่ขาดแคลนรวมไปถึงราคาสินค้าที่เรายังคงช่วยอุดหนุนแล้วก็ตรึงราคาไม่ให้ผู้บริโภคได้รับผลกระทบไปมากกว่านี้ขอเรียนเชิญท่านค่ะ
ครับขอบคุณครับในการดูแลของกระทรวงพาณิชย์นะครับก็ขอเรียนยืนยันว่ากำกับดูแลควบคุมนะครับในเรื่องของราคาและปริมาณสินค้าที่จำเป็นในการครองชีพนะครับโดยหลักการในการทำงานนะครับทุกฝ่ายจะต้องอยู่ได้อย่างสมดุลนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรซึ่งเป็นผู้ผลิตวัตถุดิบต่างๆนะครับในเรื่องของพ่อค้าผู้ประกอบการผู้ผลิตผู้จำหน่ายสินค้าและแน่นอนผู้บริโภคนะครับทุกฝ่ายจะต้องอยู่ร่วมกันได้อย่างสมดุลเนื่องจากว่าถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่สามารถอยู่ได้ดำเนินการไม่ได้เนี่ยก็จะมีปัญหาในเรื่องของปริมาณสินค้านะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลให้สมดุลทั้ง3ฝ่ายนะครับถ้าหากท่านใดที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมทางการค้านะครับก็สามารถแจ้งเข้ามาที่กรมการค้าภายในได้สายด่วนของเรา1569นะครับหรือแจ้งทางเว็บไซต์ก็ได้ทาง LINE Application ก็มีช่องทางอยู่นะครับ Mr. DIT เราจะรีบส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบให้ความเป็นธรรมในทุกกรณีครับ
ก็เรียกได้ว่าวันนี้ท่านก็ได้มาสร้างความกระจ่างในเรื่องของการควบคุมราคาสินค้าแล้วก็คลายความกังวลเกี่ยวกับราคาสินค้าและก็สินค้าขาดแคลนในวันนี้นะคะทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยต้องขอบพระคุณท่านร้อยตรีจักรายอดมณีรองอธิบดีกรมการค้าภายในที่ให้เกียรติมาให้สัมภาษณ์ในครั้งนี้วันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ